ครอบครัวตื๋งหนืด ตอน ห้องเรียนวิชาตืด บทส่งท้าย ห้องเรียนวิชาตืด เดี๋ยวครูเก่งเลขคนนี้จะช่วยเอง หือ ชิบชิบ ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ นายทำผิดหมด งึกงึก เมื่อไหร่จะทำความสะอาดเสร็จ ครูทำความสะอาดเก่งคนนี้จะช่วยเอง โครม ช่วยด้วย ฮ่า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 ไปก่อนนะ ต้องซักแยกกันเหรอ ปัญหาแบบนี้ให้ครูผู้เชี่ยวชาญ ให้ผู้เชี่ยวชาญ เรื่องงานบ้านช่วยเอง ทำอะไร ฟึบ เสื้อฉัน วันนี้ทำงานเสร็จแล้ว รู้ไหมทำไมฉันต้องช่วยคนมากขนาดนี้ ฟึบ เพราะฉันคือครูตื๋งหนืดผู้เปิดสอนวิชาตืด วิชาก่อเรื่องต่างหาก มาเรียนกับฉันไหม ตื่นสักที